Oh, hell no!
เตือนอยู่ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ฮัลโหลฮัลโหลโอไฮโอโกเซมาทุกคนวันนี้เราก็จะมาประจำการอยู่ณดินแดนอาทิตย์อุทัยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมก่อนที่เราจะย้ายถิ่นฐานการประจำการไปประเทศอื่นนะครับผมเราก็จะมาดูกันซิว่าไอ้รถถังที่ผมเอาไว้ให้ดูเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยจะเป็นรถถังอะไรนะครับผมซึ่งคุณผู้ชมก็น่าจะพอเดาได้แล้วแหละนะครับผมว่ามันเป็นรถถังอะไรนะฮะซึ่งรถถังคันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถถังสายวิจัยต่อจาก Type 10นะครับผมก็คือเจ้า TKX นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าถามว่าไอ้ Type 10กับ TKX เนี่ยมาต่างกันยังไงนะผมคือจากการที่ผมไปดูข้อแตกต่างมาเนี่ยมันมีต่างกันอยู่ประมาณ2ข้อเองครับผมนอกนั้นเนี่ยก็คือ Type 10หมดทุกอย่างเลยนะผมคือสเปคเดียวกับ Type 10เลยนะฮะตรงส่วนที่เป็นข้อแตกต่างเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ dozer blade นะครับผมคือเจ้า TKX เนี่ยมันมี dozer blade มาให้นะผมแต่ทางด้านของ Type 10เนี่ยไม่มีนะฮะแล้วก็ตรงตัวฝั่งขวาของตัวรถเนี่ยของ Type 10เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามุมกรอบเป็นที่มันเป็นสามเหลี่ยมอยู่นะครับผมแต่ทางด้านของ TKX เนี่ยมันจะเป็นมุม slope ไปเลยนะฮะคือมันจะลากไปเลยนะครับผมซึ่งมันทำให้ ความหนาเนี่ยมันก็อาจจะต่างกันนิดหน่อย <laughs> แต่ผมว่ามันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะเรายิงไปมันก็เข้าอยู่ดีอะ <laughs> ไอ้ตรงส่วนนั้นนะผมก็ลองดูเอ๊ะมันต่างกันไงวะผมก็ลอง ใช้นี่ดูครับผมใช้ Armor Analyzing ดูนะฮะว่า วิเคราะห์ดูว่าไอ้ตรงจุดนั้นเนี่ยเกราะมันต่างกันไหมผมก็ลองดูมันก็ยิงเข้าอยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องของเกราะเนี่ยก็ตัดทิ้งไปได้เหมือนเดิมนะครับผมมันไม่ช่วยอะไรเยอะเลย <laughs> ก็คือสไปเดียวกับ Type 10นั่นแหละอย่าไปใส่ใจเยอะแต่ทีนี้ว่าความสนุกเนี่ยก็สนุกเหมือนเดิมนะครับผมเราก็จะมาดูกันซิว่ารถถังที่เรามาประจำการครั้งสุดท้ายเนี่ยจะโชว์ศักยภาพให้คนดูเนี่ยได้เห็นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราจะมาลงใน detail <laughs> แหมที่ทัน <laughs> เราก็จะมาลงใน detail กันเลยนะครับผมก็แน่นอนครับผมว่ารถถังที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็เป็นรถถังที่มีชื่อว่า TKX นั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นรถถังอยู่ในประเทศอยู่ที่ 11.7 นะครับผมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมสาย MBT นะครับผมระบบอูดของ TKX เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 อย่างเหมือนของ Type 10นะครับผมก็จะมีทางด้านของปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร1กระบอกนะครับผมปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตรอีก1กระบอกนะครับผมแล้วก็อูดหลักก็จะเป็นทางด้านของปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตรอีก1กระบอกนะครับผมกระสุนที่สามารถพกไปได้เนี่ยพกไปได้ทั้งหมด 35 นัดนะครับผมก็ใส่เหมือนของ Type 10เลยคือใส่ไป 28 นัดนะครับผมเพราะว่าในรางกระสุนของเจ้า TKX เนี่ยจะใส่กระสุนเนี่ยได้ทั้งหมด 14 นัดนะครับผมก็คือใส่ไป2แม็กนะฮะเผื่อกรณีฉุกเฉินที่ว่าเราโดนยิงรางกระสุนระเบิดนะครับผมก็แน่นอนนะครับผมว่าเจ้า TKX เนี่ยก็จะเหมือน Type 10นะครับผมก็คือรางกระสุนเนี่ยระเบิดค่อนข้างจะง่ายนะผมก็เลยใส่กระสุนไปเพิ่มนะครับผมเผื่อกรณีที่ว่าเราโดนยิงรางกระสุนระเบิดนะฮะอย่างน้อยเราก็จะได้มีกระสุนเอาไว้ใช้นะครับผมในกรณีฉุกเฉินนะฮะเราค่อยไปเติมที่ฐานเอาเนาะแล้วก็ความเร็วในการหมุนป้อมของเจ้า TKX จะอยู่ที่ 27.8 องศาต่อวินาทีนะครับผมคือไอ้ที่มันหมุนป้อมไวกว่าของตัวของ Type 10เนี่ยเพราะว่าผมอัพ skill พลทหารไว้ค่อนข้างจะเยอะไงคือไอ้ช่องสล็อตที่ผมใส่ไว้มันเป็นช่องสล็อตแรกที่ผมเล่นไงก็คือเนี่ยเป็นช่องทางด้าน ตรงนี้ครับผม ส่วนของ Type 10เนี่ยมันอยู่ตรงช่องนี้ ซึ่งไอ้ skill เนี่ยมันยังไม่เต็มนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยดูเหมือนว่ามันจะบ่นป้อมช้ากว่า เพราะว่าพลทหารของผมยังอัพ skill ไม่เต็มนะฮะ มุมกดกับมุมเงยก็จะเหมือนของ Type 10หมดทุกอย่างเลยนะครับผม ก็จะมีทางด้านของ Hydraulic Suspension มาช่วยในการเพิ่มมุมกดกับมุมเงยให้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเล่นบนเนินเนี่ยก็จะสบายๆเหมือนกับของ Type 10เลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะฮะเพราะว่ามันก็คือสเปคเดียวกับ Type 10แทบทุกอย่างเลยต่างกันแค่นิดเดียวเอง <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลอง detail กันต่อเลยนะครับผมความเร็วในการ reload จะอยู่ที่ 4 วินาทีเท่านั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความเร็วในการ reload ก็หายห่วงนะครับผมสบายๆชิวๆเกราะตัวฐานด้านหน้าสูงสุดจะอยู่ที่ 40มิลลิเมตรนะครับผมเกราะป้อมด้านหน้าสูงสุดจะอยู่ที่ 50มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับผมแต่ทีนี้ว่ามันเด้งบ่อยไหมจากการที่ผมเล่นมาเนี่ยก็เด้งบ่อยนะครับผมด้วยความที่ว่ามุมเกาะเนี่ยเหมือนว่ามันจะไม่หนาใช่ไหมแต่ทีนี้ว่ามันซ้อนกันหลายชั้นนะครับผมทำให้ความหนาเนี่ยของมันก็ค่อนข้างจะใช้ได้เลยผมค่อนข้างจะหนาอยู่นะฮะยิงมาก็เด้งอยู่หลายครั้งนะแต่ก็อย่าไปไว้ใจเยอะแล้วกัน คือเราก็พยายามหามุมหาจังหวะหรือแบบรอโอกาสที่เขาเผลอๆเนี่ยก็ค่อยไปสอยนะครับผมอย่าไปโผล่เยอะอย่าไปซ่าเยอะแล้วกันผมแนะนำแบบนี้ดีกว่านะมาเราก็จะมาดูเรื่องของอัตราการเจาะเกราะของลูกกระสุนปืนกันเลยนะครับผมซึ่งเรื่องของอัตราการเจาะเกราะของลูกกระสุนปืนเนี่ยก็จะเหมือนของกับ Type 10แทบทุกอย่างเลยผมคือเหมือนกันทุกอย่างนะฮะไม่ต่างกันเลยลูกกระสุนสต็อกที่ให้มาเนี่ยก็มีทั้งหมด2อย่างนะผมก็คือเป็นทางด้านของ JM33 นะก็จะเป็นลูกกระสุน AP FSDS นะครับผมที่มีอัตราการเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 481มิลลิเมตรนะครับผมน้ำหนักของลูกกระสุนจะอยู่ที่ 4.3 กิโลกรัมนะฮะความเร็วลูกกระสุนจะอยู่ที่ 1,640 เมตรต่อวินาทีนะครับผม ก็จะเป็นลูกกระสุนสต็อกที่ใช้ตั้งแต่มาตรงช่วงอันนี้ครับผมช่วง Type 90 ช่วง TKX โบไทยนะฮะซึ่งถ้าเกิดใครผ่าน2คันนั้นมาก็น่าจะรู้ดีนะครับผมว่ามันเจาะประมาณไหนนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของลูกกระสุน Heat FS นะครับผมไอ้ลูก Heat FS เนี่ยจะมีอัตราการเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 480มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 13.5 กิโลกรัมนะครับผมความเร็วของลูกกระสุนจะอยู่ที่ 1,140 เมตรต่อวินาทีนะครับผม ลูกกระสุนชนิดต่อมานะครับผมก็จะเป็นทางด้านของลูกกระสุนท็อปนะฮะซึ่งลูกกระสุนท็อปเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Type 10นะครับผมเป็นลูกกระสุน AP FSDS เวอร์ชันอัปเกรดนะผมซึ่งไอ้ลูกเวอร์ชันอัปเกรดเนี่ยเจาะสูงสุดอยู่ที่ 615มิลลิเมตรนะครับผมน้ำหนักของลูกกระสุนจะอยู่ที่ 4.2 กิโลกรัมนะครับผมความเร็วของลูกกระสุนจะอยู่ที่ 1,780 เมตรต่อวินาทีนะครับผมซึ่งความเร็วของลูกกระสุนเนี่ยทำมาดีมากๆเลยนะผมกระสุนวิ่งไวมากๆเลยนะฮะซึ่งดีกว่าตัวของ JM33 ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมคือเรื่องของการเจาะเกราะเนี่ยเยอะแน่นอนนะครับผม <laughs> น้ำหนักก็ลดลงนะครับผมแต่ที่ว่าความเร็วลูกกระสุนเพิ่มขึ้นไงก็ได้อัตราการเจาะเกราะที่ดีขึ้นนะครับผมซึ่งก็ถือว่าทำมาใช้ได้เลยผมถือว่าเทพเลยนะฮะ <laughs> โอ้สบายๆอ่ะเจาะ615เนี่ยชิวๆนะครับผมพลทหารมีอยู่ทั้งหมด3คนเหมือน Type 10นะครับผมแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 44.4 ตันนะผมกำลังเครื่องยนต์ก็จะเหมือนกับของ Type 10ทุกอย่างนะผมก็คืออยู่ที่ 1,200 HP นะครับผมความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะก็ ถือว่า ก็ประมาณ Type 10นั่นแหละคือถ้าเกิดเล่นมาก็น่าจะรู้ดีนะฮะว่าประมาณไหนเนาะเอาละเราก็จะดูกันซิว่าเจ้า TKX เนี่ยประสิทธิภาพในการสู้รบเนี่ยจะสนุกขนาดไหนนะครับผมเอาละเพื่อไม่การเสียเวลาเราก็จะไปดูส่วนของ gameplay กันเลยนะครับผมเราจะไม่พูดเยอะนะฮะไปดูกันเลยเอาละครับผมมาเราก็มาอยู่ในห้องกลายเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกับ TKX นะครับผมมาเราก็ไปลุยกันเลยนะฮะ เอาละดูซิว่า เราจะไปเล่นตรงไหนดีนะ ตามเพื่อนๆไปฮะ เราก็อาจจะไปเล่นโซนขวานะเหมือนว่าเพื่อนเราจะไปเหมือนกันนะ โอเคงั้นเราก็อาจจะไปเล่นโซนล่าเนินทางขวาก็ได้ครับเพื่อนเรามาเล่นแล้วคือตรงที่เล่นตรงนี้เนี่ยมันเล่นได้แค่คนเดียวไงมันเล่นสองคนมันเล่นไม่ได้ครับผม ก็ต้องย้ายที่เล่นนะฮะ เปิด thermal ครับ กล้อง thermal ก็จะเหมือนของ Type 10นะฮะก็คือกล้อง thermal Gen 3นะครับผม เอาละครับมีคนอยู่บนเนินนู้นนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าจะยิงคนที่อยู่บนเนินนู้นได้ไหม ยิงครับ แหกขาครับ
Nope.
เรียบร้อยผมระเบิดนะฮะ โอเคผมเก็บไปหนึ่งนะฮะ เอาละมาเราก็ค่อยๆขยับครับ เดี๋ยวผมขอเติมกระสุนหน่อยนะฮะคือผมพยายามเติมกระสุนใส่หลังเพลิงให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมเพราะว่ามันใช้กระสุนค่อนข้างจะเปลืองนะฮะไอซีรีส์ของ Type 10หรือ TKX หรือรถถังญี่ปุ่นทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยตั้งแต่ช่วงซีรีส์ Type 90 จน TKX Pro Type จนมา Type 10เนี่ยมันเปลืองกระสุนนะฮะเพราะว่ามันโหลดเร็ว เติมกระสุนเรียบร้อยครับ โอ้ยมีคนยิงเราครับ ถอยก่อนครับ ยิงสวนไม่ทันนะฮะเมื่อกี้ไอ้ซากกำแพงมันบังไงผมมองไม่เห็น เดี๋ยวเราเปลี่ยนพลทหารก่อนครับซ่อมด้วย ความเราค้างนะฮะซ่อมครับ ดีนะว่าเรายังมีสำรองพลทหารไว้อยู่นะฮะ ซึ่งผมก็อัพมาเรียบร้อยแล้วครับผมสำรองพลทหารนะฮะก็เปลี่ยนทหารได้1คนนะฮะ โอเค ซ่อมเรียบร้อยครับ เอาละมาลุยต่อครับผม พวกเรายิงแตกไปแล้วนะฮะ มา ดันครับดัน นู่นฮะนู่นเห็นละเห็นละ เสียงขวา รอก่อนฮะเรียบร้อยนะผมเพื่อเรายิงแตกไปแล้วนะฮะ โอเคเรียบร้อยผมระเบิดไปหนึ่งนะฮะได้มาสองครับผม แหมเมื่อกี้ blind shot ด้วยนะมองไม่เห็นชัดเจนแต่ก็ยิงได้อยู่ <laughs> ไอ้มีคนเล็งเราอยู่ครับ มีการแจ้งเตือนเลเซอร์นะฮะ laser warning system แจ้ง
Oh, hell no!
เตือนอยู่ โอ้โดนเครื่องบินอีกแล้วเหรอเอาแล้วครับผมมาเราก็มาอยู่กับเกมที่2กันเลยนะฮะในวันนี้มาเราก็ไปกันเลยครับผมไปหาที่ส้มเลยนะฮะตามสไตล์ของเรานะครับผม เอาละก็ค่อยๆไปนะผมตอนช่วงแรกๆมันก็จะแบบนี้แหละมันก็จะค่อยๆไปของมันนะฮะมันไม่ได้แบบพุ่งปรูดอะไรขนาดนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ อ่ะค่อยๆไปเลยครับ แต่ก็ไม่ช้าเกินนะมันก็ไปเรื่อยๆในแบบของมันนะครับผม วัดระยะรอครับผมเดี๋ยวเราจะยิงคนที่จะวิ่งผ่านไปทางจุด C นะฮะ อย่างเงี้ย ยิงไปก่อนครับ ปืนแตก ยิงครับ ไม่เข้านะฮะ มีคนเฉียดครับ เจ็บหนักครับ
ไปคุยกับลากมะม่วง
ระเบิดหนึ่งครับ เจ็บหนักหนึ่งแล้วก็ระเบิดไปหนึ่งนะฮะ เราไม่ต้องวัดระยะอะไรทั้งสิ้นนะผมเพราะเราวัดมาแล้วเรากะได้ผมว่ามันประมาณไหนนะฮะ คือถ้าไม่ได้ถ้าเกิดตรงไหนที่คิดว่าเขาจะผ่านเนี่ยก็วัดระยะรอยเลยครับ มีคนอยู่หลังซากนะ เป็นไง เขาจะโผล่มาครับ ยิงครับปืนแตกครับผมไปซ่อมปืนไปเพื่อน อ่ะยิงไปครับ ไปนู่นนู่นนู่น ยิงครับ เจ็บครับผมเครื่องยนต์เสียนะฮะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโดนอะไรเนี่ยโอ้โหโดนพิสัย เจ็บร้อยผม แห้งนะฮะโอ้โห ไอตัวที่อยู่ข้างล่างมันยิงชิวเลยเว้ยเอาละครับผมมาเราก็มาอยู่กับเกมที่3กันเลยนะฮะดูซิว่าเกมที่3เนี่ยเราจะทำให้ฝั่งข้าศึกเนี่ยแสบได้แค่ไหนนะครับผมมาก่อนอื่นเลยแล้วก็มาตั้งปืนรอก่อนนะครับผม ตรงนี้นะฮะ เป็นจุดที่ผมก็มาตั้งปืนดักชาวบ้านชอบเขาประจำแหละ มันชอบมีคนวิ่งผ่านไง ผมก็ตั้งปืนรอครับ รอคนวิ่งผ่านนะฮะเดี๋ยวเราจะซัดนะครับผม
A few moments later.
โอเคเราไม่เสียเวลาแล้วมาเราก็ไปเลยครับ
Oh shit.
ไปครับ ยิงไปเรโคเชตนะมา2คันครับ โอ้รอเพียบเลยอ่ะรอเพียบเลยอ่ะไม่ได้ครับ ยิงครับโอเคระเบิดหนึ่งครับ ยิงอัดครับ ระเบิดครับ ได้ซิมาหนึ่ง แตกหนึ่ง โหลดครับ ยิงครับเขายิงเด้งนะฮะ
Nope.
ปล่อยครับ โหลดเสร็จแล้วมา ต่อไหมเพื่อน ด่าครับไม่ต้องรีบนะ มุมนี้มันได้เปรียบอยู่ครับ เราได้เปรียบอยู่นะฮะไม่ต้องรีบครับผมไม่ต้องรีบโผล่นะฮะ ศัตรูเข้ามาเยอะด้วยตัดแหกก่อนครับ โอเคเพื่อนเราช่วยยิง support อยู่ ยิงครับ อ่ะเรียบร้อยผมระเบิดนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้โหมาเป็นลูกเลย เอาแล้วครับผมมาเราก็มาอยู่กับเกมสุดท้ายกันเลยนะฮะกับเกมที่4นะครับผมมาเมื่อกี้ผมลืมอัดไงมาแล้วก็ตั้งปืนรอเลยครับรอนะฮะ วัดระยะรอครับผม500 เมตรนะ โอเคถ้าประมาณ500 เมตรเราก็ กะเผื่อนิดเดียว เรียบร้อยผม เจ็บหนักครับ อ้าวเรียบร้อยผมระเบิดนะฮะ ได้อยู่ครับได้อยู่ มาดูอีกซิว่ามีไหมเอ่ย ระเบิดไปหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องรีบนะครับผมเมื่อกี้ผมวัดระยะพลาดด้วยนะแต่อย่างดีว่านะฮะว่ายิงได้อยู่ <laughs> เมื่อกี้ไปวัดไป999 เมตร <laughs> ไม่999 เมตร 9,999 <laughs> เมื่อกี้ผมวัดไปไหนก็ไม่รู้ไงแต่ดีนะฮะว่ายิงได้อยู่ อ่ะยิงอัดครับ เจ็บครับผมเจ็บนะฮะถอยไปแล้ว มีไหมเอ่ย ไม่น่ามี มาตั้งรับก่อนครับฝั่งนี้เขาดันมาแล้วนะ ไปแตะครับ เขาเปิดแตกนะ
Bruh.
อ่ะยิงไปครับไม่เข้า
Bruh.
อ่ะยิงไปครับปืนแตกนะฮะ ไม่ปืนแตกป้อมค้าง ระเบิดหนึ่งครับ ฝั่งนี้มีอยู่นะ อยู่งี้เราจะโดนประกบได้ครับระวังนะฮะ ไงก็ต้องรวบครับเสี่ยงฮะเสี่ยงรวบ ยิงครับ เปิดแตกครับ โอเคได้อยู่ครับผมเกือบไปแล้วนะฮะ ได้ assist มาด้วยครับผมได้ assist จากใครเนี่ย <laughs> น่าจะเป็น Leopard ที่ผมยิงเจ็บไปปะ น่าจะใช่นะ โอเคครับ คอยดูเป็นระยะระยะนะฮะเราเน้นในนี่ก่อนครับเน้น support เพื่อนก่อนครับ เฮ้ย โดนยิงป้อมค้างครับ ถอยมาก่อนครับ เมื่อกี้ผมไม่เห็นได้ไงวะเนี่ยไม่ดีเพราะว่าเหมือนมัน delay ด้วยมั้งมันก็เลยแบบปรากฏตัวช้านะฮะ บอกเพื่อนไปก่อนนะฮะว่าอยู่นี่ โอ้มาเพียบเลยครับ ทำไมครับ เฮ้ย จากไหนเนี่ยโอ้มัน มุมนี้มันยิงได้ด้วยเหรอโดนใครเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย เอาละครับผมจบกันไปแล้วครับเป็นไงสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมกับ TKX นะครับผมรถถังครั้งสุดท้ายที่ผมจะมาประจำการนะดินแดนอาทิตย์อุทัยนะผมหรือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมดูซิว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นรถถังจากประเทศอะไรนะครับผมก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับผมแต่ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมวันนี้ผมHighQuiet ขอตัวไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะฮะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ